สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี สถาบันที่ผลิตนักเดินเรือแห่งเดียวในประเทศไทย เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ เมื่อพูดถึงวิศวกรรมเครื่องกลเรือนะครับ ก็คือวิศวะที่ทำงานกับเรือสินค้านะครับ แต่สำหรับฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกลเรือของศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีนะครับ สามารถทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอู่ต่อเรือ แท่นขุดเจาะน้ำมัน งานราชการ หรือเครือข่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ที่อาคารปฏิบัติการช่างกลของศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาคารนี้ แล้วก็มาดูบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่กันครับ ซึ่งจะสนุกและลุยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ที่จะต้องให้เกียรติและเคารพรุ่นพี่ หรือผู้ที่อาวุโสกว่าครับ เฮ้ย ทำไมไม่ใส่อุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อยครับ ดันพื้น ยี่สิบ ครั้งปฏิบัติ อุปกรณ์ safety นะครับเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับฝ่ายช่างกลนะครับ เราต้องป้องกันร่างกายของเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตลอดเวลานะครับขณะทำงานครับ และด้านหลังของเราตอนนี้นะครับก็คือห้องของ Purify นะครับซึ่ง Purify เนี่ยครับมีหน้าที่สำคัญยังไง เดี๋ยวจะให้น้องอธิบายครับผม
ครับก็ห้อง Purify ของเรานะครับ ก็จะมีการสอนเกี่ยวกับระบบท่อทางต่างๆนะครับ ภายในท่อนะครับของเครื่อง Purify นะครับก็จะมีการเริ่มจากจุดไหน และจบที่จุดไหนนะครับ โดยผ่านปั๊มตัวไหนหรือว่าวาล์วตัวไหนบ้างครับ
ครับแล้ว Purify นี่มีความสำคัญเกี่ยวกับเครื่องจักรใหญ่ยังไงครับ
ก็ความสำคัญของเครื่อง Purify นะครับ เครื่อง Purify ก็คือเครื่องทำความสะอาดน้ำมันนั่นเองครับ
ครับ
โดยที่เรานะครับจะกำจัดนะครับพวกสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งสกปรกนะครับที่อยู่ภายในน้ำมันนะครับออกไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เครื่องจักรใหญ่ของเรานะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
แล้ววันนี้ก็คือมีเครื่องจักรใหญ่มาให้เราดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
แล้วเครื่องจักรใหญ่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เครื่องจักรใหญ่ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเครื่องจักรใหญ่นะครับ ที่เราใช้งานบนเรือจริง ๆนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นนะครับ จะมีขนาดใหญ่มากกว่าเครื่องยนต์ของรถนะครับ มากถึง สิบถึงหนึ่งร้อย เท่าได้เลยครับ โดยในห้องนี้นะครับ ก็จะมีการสอนต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องจักรใหญ่นะครับ และก็ระบบภายในนั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งทำให้เรารู้เกี่ยวกับชิ้นส่วนนะครับภายใน และก็ชิ้นส่วนนั้นๆนะครับ ว่าจะมีการทำงานยังไงนะครับ โดยเราจะมีการถอดออกมาประกอบนะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า overhaul นั่นเองครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้อง High Voltage Simulator นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับจะมีหน้าที่และความสำคัญยังไงเดี๋ยวจะให้น้องอธิบายให้ฟังครับผม
ครับสำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้อง Simulator High Voltage นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับเราก็จะมีไว้เพื่อนะครับศึกษาเกี่ยวกับระบบไฟต่างๆในเรือนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ Start Stop เครื่อง Generator นะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับ การควบคุมแผงควบคุมนะครับ ซึ่งเราจะสามารถศึกษาได้ผ่าน Simulator ที่อยู่ด้านหลังผมตัวนี้นะครับ
ครับ
Simulator ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบทุกระบบเลยนะครับ ที่ใช้ไฟฟ้าเข้าไปควบคุม เราอยากรู้เกี่ยวกับระบบไหนนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Simulator แล้วก็ศึกษาได้โดยผ่าน Simulator ตัวนี้นะครับ
ก็อยู่กับน้องชั้นปีที่สามนะครับที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับห้องนี้นะครับ ห้องนี้นะครับดูเต็มไปด้วยสายไฟและก็อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เทคนิคทั้งหมดนะครับ ก็เลยจะให้น้องชั้นปีที่สามนะครับมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับห้องนี้ครับ ห้องนี้มีความสำคัญและหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ครับจะเห็นได้ว่านะครับห้องนี้มีสายไฟระโยงระยางมากมายนะครับ ซึ่งห้องนี้คือห้องปฏิบัติการทางไฟฟ้านะครับ สามารถมาเรียนรู้วงจรพื้นฐานทางไฟฟ้า การต่อมอเตอร์ หรือการต่อวงจรควบคุมสวิตช์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้งานได้จริงบนเรือนะครับ บนเรือของเราจะมีวงจรมากมายนะครับ ซึ่งหากเราต่อผิดหรือผิดพลาดเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ
ครับ แล้วตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้
ครับนี่ครับก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าของหลอดไฟนะครับ เป็นวงจรไฟฟ้าพื้นฐานนะครับ พี่ลองเล่นดูได้ครับเป็น
อ๋อ
สวิตช์สองทางนะครับ สามารถเปิดปิดได้สองตัวนะครับ
อ๋อโอเค อันนี้ก็คือใช้สำหรับอะไรครับ
ครับสวิตช์สองทางนะครับ ส่วนมากจะพบเห็นกับบันไดนะครับ วงจรตรงบันไดเนื่องจากมีการเปิดปิดสวิตช์ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ
งั้นหมายความว่าเรียนที่นี่นะครับก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งบนบกและบนเรือนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องเขียนแบบของศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีนะครับ แล้วก็อยู่กับน้องชั้นปีที่สามนะครับที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับห้องเขียนแบบนี้นะครับ แล้วห้องเขียนแบบนี้ครับมีหน้าที่และความสำคัญยังไงสำหรับวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับ
ครับ ห้องนี้ใช้สำหรับการออกแบบและเขียนแบบสำหรับวิศวกรรมและวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับ
แล้วห้องนี้สามารถรองรับนักเรียนได้กี่คนครับ
สามารถรองรับนักเรียนได้ ยี่สิบห้า คนครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ตรงส่วนจัดแสดงผลงานของนักเรียนเดินเรือพาณิชย์นะครับ ซึ่งมีผลงานหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหรือว่าวาล์วต่างๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ diesel engine นะครับที่ใช้งานจริงๆบนรถที่ใช้งานกันตามท้องถนนทั่วไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้อง boiler และปั๊มนะครับ แล้ว boiler เนี่ยครับมีหน้าที่อะไรครับ
ครับ boiler นะครับหรือหม้อต้มไอน้ำนะครับมีหน้าที่ในการผลิต steam ไอน้ำครับ ก็จะผลิตทั้งแรงดันไอน้ำแล้วก็ความร้อนครับความร้อนที่ได้นะครับเราก็จะเอาไปอุ่นน้ำมันเชื้อเพลิงครับ แล้วก็ส่วนแรงดันที่ได้ก็จะไปหมุนกับ steam turbine นะครับเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในบางส่วนครับ
นั่นหมายความว่าบนเรือสินค้าก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจาก steam ได้อีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคแล้วฝั่งนั้นคืออะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นการจำลองระบบปั๊มต่างๆครับที่มีภายในเรือครับ
แล้วปั๊มทุกตัวนี้ก็คือมีโอกาสใช้งานจริงๆบนเรือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องขนานไฟแล้วนะครับซึ่งห้องนี้จะมีหน้าที่และความสำคัญยังไงเดี๋ยวจะให้น้องอธิบายให้ฟังครับผม
อ่านะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเรือของเราไม่ได้มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพียงแค่เครื่องเดียวนะครับเรือของเราอาจจะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสองเครื่องสามเครื่องหรือสี่เครื่องนะครับซึ่งเราจะทำการขนานไฟก็ต่อเมื่อหนึ่งนะครับเราเข้าร่องน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเราดับไปเนี่ยเราจะไม่สามารถควบคุมเรือได้นะครับสองนะครับเราขนานเพื่อกัน overload นะครับหรือโหลดเกินนะครับเวลาเครื่องไฟเราดับเนี่ยเราก็จะไม่สามารถมีไฟใช้งานบนเรือนะครับและส่วนข้างหลังเรานะครับ
ครับ
ข้างหลังเราก็จะเป็นตู้ควบคุมหรือตู้ control นะครับเป็นตู้ควบคุมเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับใช้ได้ทั้งการสตาร์ทเครื่องเลิกเครื่องและการขนานไฟนะครับ
ฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกลเรือนะครับ หลักสูตร ห้า ปี โดยเรียนภาคทฤษฎี สี่ ปี และฝึกคาเด็ต หนึ่ง ปี ซึ่งในชั้นปีที่ ห้า จะเป็นการฝึกคาเด็ตและจะได้รับเงินเดือนขณะฝึกด้วยนะครับ โดยภาคทฤษฎีหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลเรือจะศึกษาในวิชาภาษาอังกฤษ เครื่องจักรใหญ่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า หม้อน้ำ เครื่องกลั่นน้ำจืด เครนยกสินค้า ระบบทำความเย็น ระบบสูบถ่ายของเหลว ระบบไฮดรอลิก ระบบนิวเมติก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบออโตเมติกครับ การบริหารจัดการภายในห้องเครื่อง เครื่องถือท้าย การบำรุงรักษาเครื่องจักรกล ความปลอดภัยของประจำเรือ รวมถึงกฎหมายและอนุสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ จะเห็นได้ว่าศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีมีอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้ให้น้องๆได้มาสัมผัสวิศวกรรมเครื่องกลเรือหลักสูตร ห้า ปีครับสำหรับน้องๆที่สนใจอยากมาเป็นพี่น้องกับพวกเรานะครับ สามารถสมัครและดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MMTC ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับสำหรับ chapter ต่อไปนะครับ จะพาไปดูเรือฝึกของศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีนะครับสำหรับ chapter นี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบแล้วพบกัน chapter หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ